ไปไป
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยครับ
ไป ทุ่มหนึ่ง ก็บอกว่าทุ่มหนึ่งเจอกัน
ง่วงก็ไปนอนเด้อไอ้เอ้ยเด้อเอ้ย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  ง่วงก็ไปนอน โอ้ยต้นไม้ต้นไม้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะไปต่อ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 
เฮ้ยเอ้าเอ้าอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออไป
อ่ะ เดี๋ยวคน FC ด่ากูอีก
โอเคโอเค
FC ด่ากูอีกอ่ะด่ากูอีก
บอกเขาก่อนบอกเขาก่อน
น้องกูมึงลองด่าดิ
ด่า
มึงลองด่าดิ
แม่ ด่าทำเหี้ยอะไรเออ
น้องกู
เย็นแม่ด่าทำเหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะ กูเดินไม่ไหวน้องกูตั้งกี่ปี
เออ
พี่ผมสองคนไม่ได้เมาเลยนะครับ อ่ะ เอออ่ะ เออ
ยังไง เอ๊ะยัง นะมา
วันเออ
นี่
เออ
เฮ้ย
เออ
ไอ้สัสมึงไอ้เหี้ยอะไรนะ มึงไปน้องกูตั้งแต่เหี้ยอะไร
เอาไปนอน
เฮ้ย
เออไปนอนไอ้เหี้ย
เออไปนอนไปนอนไปนอน
ไปนอนเอา
ไปนอนด้วยเอ้ย
ไอ้นอน
ไปนอน
ไอ้นอน ไอ้นอนดิ
ดู
เออไม่ได้เดี๋ยวพี่พูด
ไม่เก่ง นอนทำอะไรเหรอ ตื่น ไอ้ตื่น
ไอ้ตื่นไอ้
ไอ้ตื่นนะ ไอ้ตื่นนะไอ้ตื่นไอ้ตื่นไอ้ตื่น
เออเดี๋ยวดอง
เออ เฮ้ย
ดอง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 
เฮ้ย
มึงเคยเห็นบาปแล้ว
โอเคบาปไป นอนนอนนอน ไป นี่
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เขาไม่ทำอะไร ประตูไม่ได้ทำอะไรพี่ โอเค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 ไปหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
เออไป โอเค เออหมุนตัวเออโอเคว่ายน้ำด้วยเออ
ทุ่มหนึ่ง1 ทุ่มตรงเจอกันโอเคปะเดี๋ยวก่อน1 ทุ่มตรงเจอกัน
ไอ้
1 ทุ่ม
ไอ้มึงไปดูรูปพี่มึงกัน
ดูพี่
ทำไมดูรูปพี่ไม่ได้มองกู กูบอกด้วยเพลงกูบอกด้วยเพลงพี่เบิร์ดว่า
ทีนี้
ไม่ต้องห่วงฉัน
โอเคกูไหนนะสวัสดีนะ
พี่โอมสวัสดีครับ
1 ทุ่มเจอกัน
สวัสดีครับพี่
คุณนะครับเบบี เบบีครับไอ้เต้าคุณนะครับไอ้เต้า
โอเคครับ